คลิปนี้มาอัปเดตข้อมูลล่าสุดของ Random Booster Ux สิบสอง ครับ เนื่องจากข้อมูลที่ผมลงไปใน Show Beys Podcast อี พี ล่าสุดเนี่ยเป็นข้อมูลหลุดที่ไม่ได้มาจาก Official ซึ่งเป็นข้อมูลที่ผมได้รับมาตั้งแต่ช่วงก่อนงานแข่งเอเชียครับ แต่ล่าสุด Official ของญี่ปุ่นได้มาอัปเดตข้อมูลอย่างเป็นทางการออกมาแล้ว และก็มีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่ไม่ตรงกับข้อมูลที่ผมได้รับมาก่อนหน้า ในคลิปนี้ผมก็เลยมาอัปเดตข้อมูลล่าสุดให้เพื่อนๆฟังกันอีกครั้งเพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องในการตัดสินใจซื้อ Random Booster กล่องนี้นะครับเนื่องจากในคลิปนี้ผมจะไม่ได้พูดข้อมูลที่ผมพูดไปในพอดแคสต์แล้ว แต่จะมาอธิบายเพิ่มแค่ในส่วนของ part ที่มีข้อมูลต่างออกไปจากข้อมูลเดิมในพอดแคสต์ที่ไม่ตรงกับข้อมูลของทาง Official ญี่ปุ่นได้แจ้งมาล่าสุด ถ้าใครยังไม่ได้ฟัง Show Beys Podcast ก็ย้อนกลับไปฟังก่อนได้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่าสำหรับคนที่สุ่มได้เบอร์ ศูนย์หก นี่ก็ยังจะได้ combo เดิมที่เราได้รับข้อมูลกันมาก่อนหน้านี้ก็คือไวเวนเกล ศูนย์แปดศูนย์ ไซโคลนนะครับ ตัวต่อมาเบอร์ ศูนย์ห้า ที่ในพอดแคสต์ผมได้ลงไปว่าจะได้เป็น ศูนย์แปดศูนย์ Disball เนี่ยจากข้อมูลของ Official ถ้าเราสุ่มได้เบอร์ ศูนย์ห้า จะได้เป็น Phoenix Feather สองหกศูนย์ Needle แทนนะครับสำหรับ Ratchet สองหกศูนย์ เนี่ยจะมีจุดเด่นก็คือโจมตีได้แรงมากๆ แต่จะมีปัญหาก็คือ burst ค่อนข้างง่ายครับจากประสบการณ์ของผมผมคิดว่าการ burst ค่อนข้างง่ายเนี่ยน่าจะเกิดจากการที่ขอบของ Ratchet ไปขูดกับบริเวณพื้นสนามและ Extreme Line ครับซึ่งผมก็คิดว่าถ้าเอาไปเล่นบ่อยๆให้บริเวณขอบสึกไปมากขึ้นน่าจะทำให้อาการขูดพื้นขูด Extreme Line น้อยลงและ burst ยากขึ้นแต่พอพยายามเอาไปลองทำจริงๆแล้วกลายเป็นว่าสิ่งที่สึกออกไปเนี่ยไม่ใช่ขอบ Ratchet แต่กลายเป็น Extreme Line สนามของผมโดน Ratchet ขูดแหว่งไปแทนสุดท้ายผมก็เลยล้มเลิกโปรเจกต์นี้ยอมไม่ต้องโจมตีแรงมากก็ได้ครับสำหรับใครที่มีเทคนิคในการเล่นให้ burst ยากหน่อย Ratchet สองหกศูนย์ ก็น่าจะเป็น Ratchet ที่ดีมากๆอันนึงเลยแต่ถ้าใครหาเทคนิคในการเล่นไม่เจอเหมือนผมเล่นแล้ว burst ค่อนข้างง่ายส่วนตัวผมคิดว่าเปลี่ยนไปใช้ Ratchet ที่ shoot ได้ง่ายๆสบายใจไม่ต้องกังวลว่าขูดแล้วจะ burst น่าจะดีกว่าครับส่วนต่อมา Bit Needle สำหรับ meta ปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่า Needle เนี่ยใช้ค่อนข้างยากไม่เหมือนช่วงต้น gen แล้วครับในสมัยต้น gen เนี่ยเบสายโจมตีจะยังไม่ได้โจมตีแรงมากเหมือนในยุคปัจจุบันส่วนเบสาย stamina ส่วนมากจะเอา blade สาย balance อย่าง Hellscythe มาใส่กับบอลเล่นเป็นสาย stamina ก็ยังไม่ได้มีพลังป้องกันที่ดีมากๆเหมือนกับ Wizard Rod ในยุคปัจจุบันการที่เราเอา Needle ไปเล่นเพื่อกะว่าจะทำเคาน์เตอร์ดีดฝั่งตรงข้ามให้ burst หรือดีดให้ออกเนี่ยก็ยังพอมีความเป็นไปได้ครับแต่ในยุคปัจจุบันที่เบสายโจมตีตีได้แรงมากๆแล้วและ meta สาย stamina มีพลังป้องกันที่ดีขึ้นมากๆแล้วการจะเอา Needle มากะทำเคาน์เตอร์เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ทำได้ค่อนข้างยากครับยกตัวอย่าง meta สาย stamina อย่าง Wizard Rod ที่ใส่ Blitz Ball ซึ่งเป็น combo สามัญประจำบ้านที่ค่อนข้างหมุนได้นานและล้มยากมากๆแล้วเจอเบสายโจมตีในยุคปัจจุบันบางจังหวะที่โดนจังๆยังเอาไม่ค่อยอยู่เลยครับสำหรับ Blitz Needle ที่มีจุดแข็งคือการทำเคาน์เตอร์ได้ดีแต่มีจุดอ่อนคือล้มง่ายเนี่ยถ้าเกิดว่าบอลโดนแล้วยังล้มเนี่ยผมคิดว่า Needle โดนเข้าไปก็ไม่น่าจะเหลือเหมือนกันครับดังนั้นถ้าเกิดว่าสุ่มมาได้เบอร์ ศูนย์ห้าเนี่ยในความคิดเห็นของผมผมคิดว่า part ส่วนใหญ่เนี่ยเอาไปเล่นสนุกสนุกได้แต่ถ้าจะเอาไปแข่งหวังผลกับ meta ปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะค่อนข้างยากและอาศัยความสามารถเฉพาะตัวในการเล่นที่เยอะมากๆเลยครับตัวต่อมาเบอร์ ศูนย์สี่ จะได้เป็น Leon Claw ศูนย์แปดศูนย์ Elevate แทน สองแปดศูนย์ Glide นะครับ ใครที่ชอบเล่น Cobalt Drake ใส่ Elevate เนี่ย ถ้าสุ่มได้กล่องนี้ก็จะได้ Elevate เพิ่มนะครับสำหรับการให้ Bit Elevate มากับเบอร์ ศูนย์สี่ เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีผลต่อราคา Bit Elevate ในตลาดอยู่บ้าง เดิมถ้าเราสุ่มจาก Random บี เอ็กซ์ สาม สามสิบหก แล้วไม่ได้ Wave เบอร์ ศูนย์หนึ่ง เนี่ยถ้าเราจะต้องไปซื้อแยกทั้งตัวโดยซื้อตัว ศูนย์หนึ่ง แยกจะมีราคาแพงกว่าเบอร์อื่นๆอยู่พอสมควร พอ Random Booster Ux สิบสอง ให้ part นี้มากับเบอร์ ศูนย์สี่ เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้เราสามารถซื้อ bit Elevate ในราคาที่ถูกลงได้ไม่มากก็น้อยครับ ใครที่สุ่มมาได้เบอร์ ศูนย์สี่ ถ้าเกิดว่าเล่น bit Elevate อยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้ part ที่มีประโยชน์มากๆอันนึงเลย ส่วนคนที่ไม่ได้เล่น bit Elevate เนี่ยผมคิดว่าถ้าสุ่มได้แล้วก็น่าจะสามารถเอาไปขายต่อเพื่อซื้อตัวที่ต้องการได้ไม่ยากครับ ตัวต่อมาเบอร์ ศูนย์สาม Shinobi Shadow เราจะได้เป็น สามแปดศูนย์ Flat แทน สี่เจ็ดศูนย์ Dot ครับสำหรับ Ratchet สามแปดศูนย์ Flat เนี่ยในปัจจุบันผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นสักเท่าไหร่แล้วครับ ส่วนตัวแล้วในสมัยต้น gen เนี่ย สามแปดศูนย์ ผมจะเอาไว้ใส่กับ blade ที่โจมตีแรงไม่พอแล้วอยากจะให้โจมตีได้แรงมากขึ้นครับ หรือ blade บางอันที่ใส่แฟลตแล้วโจมตีได้แรงมากแต่ล้มง่าย ผมจะเอามาใส่ สามแปดศูนย์ Low Flat เพื่อให้ล้มยากมากขึ้นโดยแลกกับพลังโจมตีที่ลดลงครับ แต่ในปัจจุบัน blade สายโจมตีส่วนมากจะโจมตีได้แรงมากๆอยู่แล้ว ส่วนปัญหาเรื่องล้มง่ายเนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นปัญหาสักเท่าไหร่เพราะสามารถเล่นแบบเน้นโจมตีแรงๆไปเลยได้มากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมากครับ ในสมัยก่อนเนี่ยจะเล่นแบบเน้นตีไปเลยไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ เพราะ blade ในยุคแรกๆจะไม่ได้ตีแรงมากเหมือนยุคนี้ ก็เลยจะต้องมีการเล่นสไตล์แบบเผื่อวัด spin ตอนท้ายอยู่บ้าง แต่ในปัจจุบัน blade สายโจมตีพัฒนาไปไกลกว่ายุคก่อนมากๆแล้วทำให้สามารถโจมตีแบบหวังผลได้ โดยไม่ต้องรอถึงช่วงวัด spin ได้มากขึ้น ความจำเป็นในการใช้ สามแปดศูนย์ Low Flat เพื่อให้สามารถวัด spin ได้ดีขึ้นก็เลยลดน้อยลงมากๆครับ ส่วน bit flat เนี่ยในปัจจุบันผมเห็นคนเล่นกันน้อยลงแต่ในกลุ่มของผมก็ยังมีเล่นกันอยู่ครับ อย่าง combo Phoenix Wing ที่ผมเอาไปใช้เล่นตอนสมัยที่ผมได้รองแชมป์ จี หนึ่ง ในปัจจุบันก็ยังสามารถเล่นได้อยู่แต่ตัวเลือกอื่นๆที่เล่นง่ายมากกว่าก็มีหลายตัวให้เลือกเหมือนกันครับ ใครที่สุ่มมาได้เบอร์ ศูนย์สาม นี่ก็อาจจะได้ part ที่ครึ่งๆกลางๆนิดนึงนะครับ คือก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ แต่ก็มีตัวเลือกอื่นๆที่สามารถเอาไปใช้จริงได้ง่ายๆอีกหลายตัวเลือกเหมือนกัน ส่วนเรื่องจะเอาไปขายต่อผมคิดว่าน่าจะออกยากกว่าเบอร์ ศูนย์สี่ ที่มี bit Elevate มาให้ครับ ตัวต่อมาเบอร์ ศูนย์สอง จะได้เป็น Ghost Circle สี่หกศูนย์ Hex แทน สองหกศูนย์ Elevate ครับ Ratchet สี่หกศูนย์ เนี่ยจะคล้ายกับ สี่เจ็ดศูนย์ ก็คือถ้าเกิดจะเลือกชิ้นส่วนเบให้เบาและ burst ยากๆ ในยุคปัจจุบันเรามี Ratchet เก้า มาให้ใช้แทนแล้วครับ ส่วน bit Hex ผมคิดว่าเป็น part ที่อาจจะมีความสำคัญมากขึ้นในอนาคตครับ เนื่องจาก Hex เป็น bit ที่ถูกจัดอยู่ในสาย balance แต่มีคุณสมบัติในการหมุนนานคล้ายกับ bit สาย stamina โดยมีล็อกกัน burst แบบเดียวกับพวกสายโจมตี ซึ่งก็จะทำให้เบที่ใส่ bit นี้หมุนได้ค่อนข้างนานเหมือนเบที่ใส่ bit สาย stamina แต่ burst ยากขึ้นครับ ในความเห็นของผมผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย blade สายโจมตีน่าจะถูกทำให้โจมตีได้แรงมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วทำให้ bit meta สาย stamina เดิมอย่าง bit ball อาจจะเล่นไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้ว bit Hex ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจตัวเลือกหนึ่งเลยสำหรับคนที่ชอบเล่นเบสไตล์หมุนนานๆวัด spin ครับ นอกจากนี้ bit Hex ยังมีข้อดีก็คือผิวสัมผัสของตัว bit มีความสามารถในการช่วยเบรกรับแรงโจมตีได้ดีมากกว่า bit ball หรือ bit Orb อีกด้วยสำหรับข้อสังเกตที่ทำให้ปัจจุบัน Hex ไม่เป็นที่นิยมเท่าบอลหรือ Orb ก็คือ ข้อแรกคือ bit Hex จะไม่ได้หมุนนานได้เท่ากับ bit ที่เป็นสาย stamina จริงๆครับ ข้อ สอง ก็คือในบางจังหวะที่โดนโจมตีแล้วเซพอบริเวณด้านข้างของ bit สัมผัสพื้นแล้ว bit จะพาเบวิ่งไปรอบๆสนามไม่อยู่นิ่งเหมือนกับ bit ที่เป็น bit สาย stamina จริงๆครับซึ่งในจุดนี้เราก็สามารถมองได้เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียครับสำหรับข้อดีก็คือการที่เบสาย stamina วิ่งไปรอบๆ จะทำให้ไม่เป็นเป้านิ่งของเบที่พยายามจะเข้ามาโจมตีเราครับ ส่วนข้อเสียก็คือการวิ่งแบบนี้ในบางจังหวะจะทำให้เสียแรงหมุนไปค่อนข้างเยอะครับ ทั้งนี้เพื่อนๆก็ต้องเอาไปลองกันดูอีกทีนะครับว่าใครชอบแบบไหนมากกว่ากัน เพราะสุดท้ายแล้วคนที่จะสามารถตัดสินได้ดีที่สุดว่า bit ไหนดีที่สุดสำหรับเราก็คือตัวเรานั่นแหละครับ ตัวสุดท้ายเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Ghost Circle ศูน แปดศูนย์ Gear Ball สำหรับตัวนี้ข้อมูลจะตรงกับข้อมูลที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ ซึ่งรายละเอียดของตัว Blade และ Ratchet เพื่อนๆ สามารถกลับไปฟังใน Show Beys Podcast ประจำเดือนธันวาที่ผมแปะลิงก์ไว้ใน description ได้เลยนะครับ และนี่คือเรื่องทั้งหมดที่ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยแล้วเดี๋ยวจะทำมาให้ดูบ่อยๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ